นายใหญ่ภาค 5 แถลงผลการปฏิบัติคดีอาชญากรรมรายสำคัญในพื้นที่ ภ 5 วันพุธที่ 19 มีนาคม 2568 พลตำรวจโทกิตธาพล ยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เป็นประธานแถลงผลการจำนวน 5 คดี ดังนี้ 1. สถานีตำรวจภูธรช้างเผือกจับกุมผู้ต้องหา 2 รายลักลอบจำหน่ายหัวบุหรี่ไฟฟ้า พอดเค ที่มียาเสพติดผสมสำหรับจำหน่ายให้กลุ่มวัยรุ่นจำนวนมากราคานับล้าน 2. PCT ตำรวจภูธรภาค 5 และกองกำกับการวิเคราะห์ข่าวจับกุมผู้ลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าออนไลน์ ในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 5 3. สถานีตำรวจภูธรภูพิงราชนิเวศจับกุมผู้ต้องหาชาวต่างชาติ 5 รายพยายามส่งออกช่อดอกกัญชาแห้งบรรจุสุญญากาศผ่านท่าอากาศยานเชียงใหม่ 4. สถานีตำรวจภูธรเหมืองจี้จับกุมผู้ต้องหาตระเวนงัดบ้านลักเซฟพระเครื่องมูลค่านับล้านบาท 5. กองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 5 จับกุมคดีค้ามนุษย์ร้านคาราโอเกะย่านพื้นที่สภ.แม่แฝก จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีพลตำรวจตรีพรพิทักษ์ รู้ยืนยง รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ พลตำรวจตรีวรพงษ์คำลือผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 5 รองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน และผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรพื้นที่ร่วมแถลงผลการจับกุม ณ ห้องประชุมพระพุทธประธานยศบารมีชั้น 2 อาคารตำรวจภูธรภาค 5 อำเภอเมืองเชียงใหม่ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน